ช่วงแรกของรายการวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษนะฮะคุณชยนันท์
ค่ะ
ซึ่งช่วงแรกวันนี้ทางรายการ เราได้รับเกียรติจากท่านฉันทานนท์วรรณเขจรครับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับจะไปคุยกับท่านถึงการศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้นในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษว่าจะเป็นอย่างไรและตอนนี้ท่านเลขาธิการก็พร้อมอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านเลขาธิการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะก่อนอื่นค่ะต้องถามกันก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของความสำคัญและความจำเป็นค่ะในการศึกษาแนวทางการศึกษาการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษนี่แหละค่ะในครั้งนี้มีที่มาที่ไปกันอย่างไรบ้างคะ
คือจริงๆว่าในการศึกษาแนวทางการจัดตั้ง เขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาแต่อดีต แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานมาตรฐานไอ้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้มีการทำในลักษณะในเรื่องของการโซนนิ่งนะครับพื้นที่ทางการเกษตรให้เกิดความเหมาะสมในการทำการเกษตรนะครับโดยดูปัจจัยทั้งน้ำทั้งดินโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับภูมิอากาศภายในพื้นที่ต่างๆเป็นตัวตั้งนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้ปลูกพืชเนี่ยได้ใช้พื้นที่เนี่ยให้เหมาะสมถ้าพื้นที่ที่มีน้ำเยอะนะครับก็ก็สามารถปลูกพืชที่ต้องใช้น้ำได้แต่พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีน้ำก็จะปลูกพืชที่ไม่ต้องใช้น้ำมากอะไรทำนองนี้นะครับรวมถึงดินที่แร่ธาตุของดินเราดำเนินการมามาแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วได้มีการทำโซนนิ่งมาแต่ว่า
ครับ อืม
เนื่องจาก ความสนใจหรือเกษตรกรเนี่ย เนื่องจากไม่ใช่เป็นภาคบังคับนะครับเกษตรกรให้ความร่วมมือสนใจค่อนข้างน้อยก็ยังเดิมดำเนินการตามวิถีชีวิตแบบเดิมนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็เกิดปัญหาในเรื่องในเรื่องของระบบหรือโครงสร้างต่างๆนะครับ
ครับ
วันนี้จะสังเกตเห็นแล้วว่าบางพื้นที่ไปปลูกพืชที่ต้องใช้น้ำแล้วก็ไม่มีน้ำอันนี้ก็ต้องมาขอให้ทางภาครัฐช่วยจัดสรรน้ำให้นะครับ
อืม
อืมค่ะ
ปลูก ปลูกพืชบางพื้นที่เนี่ยศักยภาพของดินอาจจะไม่เหมาะสมผลผลิตก็ไม่เป็นไปตามเป้านะครับอันนี้กระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้หยิบโครงการเดิมที่เคยดำเนินการแล้วมาศึกษาดูรูปแบบต่างๆในการจัดทำเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษว่าอะไรมันคือปัญหาที่เกษตรกรเนี่ยไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ
ครับ
เราจะต้องทำยังไงมีกฎหมายชนิดไหนบ้างที่ต้องมาปรับปรุงแก้ไขและ และที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรหรือภาคการเกษตรของเราเนี่ยนะครับได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมีการขายสินค้าได้ ครบทุกเม็ดครบทุกผลิตผลผลิตที่มีนะครับรวมถึง
ครับ
มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแก้ไขปัญหาความยากจนต่างๆในพื้นที่ลดความเหลื่อมล้ำก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการหยิบเรื่องของการศึกษาการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ด้านการเกษตรนี้ขึ้นมาทำทั้งระบบนะครับตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางทำนำไปสู่การยกระดับของพื้นที่เกษตรกรต่างๆครับ
ครับคำว่าเขตเศรษฐกิจการเกษตรพิเศษเนี่ยเข้าใจว่าต้องเป็นจุดที่พิเศษขึ้นมากว่าพื้นที่อื่น ดังนั้นแนวทางในการศึกษาของสสก ที่ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือวิธีการพื้นที่หรือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะต้องแตกต่างจากพื้นที่ทั่วไปยังไงครับ
คือ เขตเศรษฐกิจพิเศษเกษตรเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องดูใน
ครับ
ตัวของโครงสร้างก่อนนะครับเราดูพื้นที่ คนที่อยู่ในพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ
สินค้าในพื้นที่ก็เป็นตัวตั้งนะครับ
อืมครับ
ความเหมาะสมของพื้นที่ก็เป็นตัวตั้งนะครับในหลักๆเนี่ยวันนี้เราดูพืชเศรษฐกิจของประเทศของเราเนี่ยก็มีอยู่ประมาณไม่ได้ประมาณสักสิบชนิดนะครับแต่หลักๆจริงๆก็คือข้าวมันยางปาล์มวันนี้เราก็มาดูในในส่วนของยกตัวอย่างว่าเราเราเราจะพยายามศึกษาก่อนว่าเราจะทำตัวไหน
อืม
ครับ
นะครับเราก็ไปดูสมมติว่าเราวันนี้เราก็ไปดูเรื่องข้าวก่อนนะครับเป็นเป็นช่วงของการศึกษาอยู่นะครับ
อืม ครับ
ว่าจะเลือกพืชอะไรก่อนทำหลังอย่างข้าวเนี่ยเรามีคนที่เกี่ยวข้องกับข้าวถึง สิบสอง สิบสาม ล้านคนซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับข้าวเยอะมากนะครับเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรโรงสีโรงงานแปรรูปรวมถึงกับการส่งออกไปแต่นี้เรามาดูว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวในปัจจุบันก็วันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับก็รายได้เขาก็ไม่ได้มีไม่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีก็ไม่ได้ร่ำรวยขึ้นเนื่องจากสาเหตุอะไรก็ต้องมาดูในในเชิงของระบบของการทำการเกษตรการปลูกข้าวพอมาดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยไหนที่จะไปต่อยอดให้เขาสามารถเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่มรายได้นะครับเพิ่มกระบวนการการแปรรูปนะครับมี
ครับ
อืม
คุณภาพที่ดีในเรื่องของสินค้าได้เราก็เอาเข้าไปเสริมต่อไปใส่โดยดูจากปลายน้ำย้อนกลับมาสู่ต้นน้ำนะครับ
ครับ
วันนี้สมมุติผมยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมุติวันนี้การศึกษาออกมาแล้วนี่ว่าสิ่งที่ควรจะทำก่อนก็เป็นข้าวเราก็จะต้องไปดูว่าทำในพื้นที่ไหนทำที่ข้าวอะไร
อืม
แล้วเราก็ต้องไปหาปลายทางคือเหมือนกับตลาดนำการผลิตนะครับมาดูว่าเราจะไปเพิ่มความต้องการการนำการซื้อข้าวจากเกษตรกรกลุ่มนั้นเนี่ย ไปตรงไหนได้บ้างเป็นตลาดส่งออกเท่าไหร่ในประเทศเท่าไหร่โดยเป็นการ
ครับ
farming อย่างเงี้ยนะครับพอเพิ่มขึ้นมาเสร็จเกษตรกรที่เคยปลูกอยู่นิดหน่อยก็ต้องไปปลูกเพิ่มมากขึ้นและอะไรที่เขาจะต้องใช้ปัจจัยอะไรเพิ่มมากขึ้นเราก็ไปหาปัจจัยเท่านั้นไปเสริมให้กับเกษตรกรนะครับเป็นการทำงานร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเกษตรกรแล้วก็เอกชนที่จะร่วมมือกันเพื่อยกระดับการผลิตให้มีคุณภาพมาตรฐานนะครับและมีการแปรรูปเพิ่มมูลค่าของสินค้ามากขึ้นในเชิงพื้นที่ครับ
อืมค่ะอย่างนี้เกษตรกรที่สนใจก็อยากจะศึกษาแนวทางนี้มีแนวทางไหนบ้างคะที่จะเป็นโอกาสให้เกษตรกรเข้ามาศึกษาณตรงนี้ค่ะท่านคะ
คือคือจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นในส่วนของข้อมูลที่เผยแพร่ให้ทราบว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกำลังพิจารณาศึกษาตัวนี้เพื่อที่จะจัดทำนโยบาย ถ้าเกิดศึกษา
อืมค่ะ
ปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องการให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมากขึ้นกว่า สิบถึงยี่สิบ เท่าจากเดิมที่เคยทำอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับนิดหนึ่งมันอยู่ในช่วงการศึกษาว่าเราจะหยิบพื้นที่ไหน ทำสินค้าอะไร
อืม ค่ะ
คือจริงๆถ้า pilot project ก่อนในพื้นที่พื้นที่หนึ่งแล้วเราก็จะมาดูว่ามันเกิดผลลัพธ์ตามที่เราตั้งใจไว้หรือไม่แล้วเราก็จะขยายผลเป็นโมเดลต่างๆต่อไปวันนี้เป็นเป็นรูปของการศึกษาที่จะติดตามก็เข้าที่เว็บไซต์ของ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้นะครับ โอ
ค่ะ
ครับ
อี อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อันนี้เป็นภาพรวมของการศึกษาก่อนซึ่งเราจะร่วมกับ
อืม
สถาบันการศึกษาร่วมกับหน่วยงานวิจัยซึ่งจะเข้าไปทำนะครับว่าจะต้องแก้กฎหมายตัวไหนนะครับจะต้องส่งเสริมการลงทุนชนิดไหนอันนี้นะครับจะดูในทั้งระบบพอศึกษาทั้งระบบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะค่อยไปเหมือนกับเข้าไปยังพี่น้องเกษตรกรหรือคนในพื้นที่ไปทำประชาพิจารณ์ว่าเขาคิดเห็นยังไงกับการดำเนินการตรงส่วนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วค่อยเสนอในนโยบายและดำเนินการเป็นรูปธรรมต่อไปครับ
ครับ จากการศึกษาครั้งนี้นี่ต้องมุ่งเป้าไปในพื้นที่ไหนที่เป็นโมเดลต้นแบบที่เราเข้าไปศึกษาแล้วก็เอามาเป็นแบบอย่างได้บ้างไหมครับ
คือคือจริงๆเนี่ยในหลักการเนี่ยนะครับวันนี้ยังมีมีอยู่สองส่วนที่อยากจะทำนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราจะอาจจะไปต่อยอดในพื้นที่ของ
ครับ
อี อี ซี หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีอยู่แล้วนะครับซึ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษก็มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วเราก็อาจจะไปหยิบสินค้าชนิดหนึ่งมาต่อยอดให้สินค้าชนิดนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับให้สินค้าชนิดนั้นเนี่ยมันมีความต้องการเพิ่มขึ้นอันนี้ในพื้นที่ของ
ครับ
อี อี ซี เราเราดูไว้หลายชนิดสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้นะครับส่วนอีกส่วน
อ๋อครับ
ซึ่งไม่ใช่สินค้าในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยเราก็จะดูสินค้าใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นข้าวมัน หรือยางหรือปาล์มเข้าใจว่าในตอนนี้เราไปเน้นไปดูเรื่องข้าวก่อนว่าข้าวเนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะนะครับและเกษตรกรที่อยู่ในวังวนของการทำการเกษตรการทำการปลูกข้าวเนี่ยก็ยังมีความยากจนอยู่
ครับ
ถ้าเราสามารถไปช่วยเหลือเกษตรกรในการยกระดับ
อืม
สินค้าข้าวหรือข้าวในพื้นที่นั้นให้มันมีราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถไปแปรรูปนะครับแล้วมีการ contract farming เชิญชวนนักลงทุนทั้งต่างชาติทั้งในประเทศหรือการทำการตลาดในเรื่องข้าวแบบใหม่นะครับ
ครับ
ที่จะสามารถยกระดับราคาข้าวให้มันสูงขึ้นให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตได้มีการแปรรูปเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราสนใจที่จะไปดำเนินการนะครับส่วนพื้นที่ที่จะไปดำเนินการขณะนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เป็นแอเรียใหญ่ๆที่ทำการ
อืม
ทำการผลิตข้าวหรือว่าสินค้าหลักๆครับ
อืม ครับ ถ้าอย่างเป็นข้าวก็ต้องไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่ อีอีซี
น่าจะเป็น
ภาคตะวันออกก็เป็นผลไม้อะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
ครับน่าจะเป็นแนวทางนั้นเนี่ยครับอย่างเช่นข้าวเนี่ยเรามีที่ของทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งเป็นข้าวที่มีมูลค่าสูงอยู่แล้วถ้าเรา
อืม
ครับ
ไปต่อยอดเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเชิญนักลงทุนนะครับออกกฎหมายพิเศษมาไม่ว่าจะเอาข้าวเนี่ยสามารถไปแปรรูปเป็นอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกประมาณพันกว่าไอเทมนะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความต้องการข้าวก็เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
นะครับมีการแปรรูปเพิ่มมูลค่ามากขึ้นมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเกษตรกรครับ
อืมค่ะ ท้ายนี้ให้ท่านฝากถึงเกษตรกรสักนิดหนึ่งค่ะกับการศึกษาในรูปแบบณตรงนี้ค่ะท่านค่ะ
คือจริงๆต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหน้าที่ในการศึกษานะครับในช่วงในในตัวของโครงสร้างทางนโยบายนโยบายใหม่ๆนโยบายที่ดีๆที่จะไปช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรายืนยันว่านโยบายที่เราคิดเราพยายามจะคิดทำยังไงก็ตามให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ พยายามพัฒนาอาชีพเกษตรกรที่เป็นอาชีพที่ ยั่งยืนนะครับเป็นอาชีพที่ เป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับแล้วก็ดำรงชีวิต อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะดำเนินการแต่ก็ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ในในเบื้องต้นนะครับในการทำอาชีพการการเกษตรในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พื้นที่ของท่านให้เหมาะสมนะครับว่าถ้าพื้นที่ของท่านเนี่ยมันเหมาะสมกับการทำการเกษตรชนิดไหนเนี่ยมันจะทำให้ท่านปลูกพืชหรือทำการเกษตรชนิดนั้นหรือเลี้ยงสัตว์หรือทำประมงเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ดีมีผลผลิตที่ดีนะครับ
ครับ
มีคุณภาพที่ดีฝากเรื่องของคุณภาพมาตรฐานด้วยนะครับทำการเกษตรปัจจุบันท่านเน้นในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเนี่ยก็จะช่วยท่านให้สามารถขายสินค้าท่านได้อย่างยั่งยืนนะครับฝากในเรื่องของการศึกษาข้อมูลนะครับวันนี้ทำการเกษตรฝากท่านท่านสามารถเข้าดูข้อมูลได้ตลอดเวลาผ่านของเว็บไซต์หน่วยงานของกระทรวงเกษตรหรือติดต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็ตามหรือว่าไม่ก็ดูทาง ทาง อินเทอร์เน็ตหรือทางข้อมูลที่ท่านจะ search หาได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไปทำการเกษตรให้มันตรงกับความต้องการตลาด ท่านก็จะสามารถ ทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนมีชีวิตความเป็นอยู่มีรายได้ที่ดีครับ
ครับผมมาแล้วครับเย็นวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรท่านฉันทนนท์เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนายฉันทานนท์ วรรณเขจรนะคะเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ
ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกข้าวนะครับหรือผลไม้นะเพื่อเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ขอให้เกาะติดนะครับกับความคืบหน้าในเรื่องของการศึกษาพื้นที่ดังกล่าวนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านมากๆเลยในอนาคต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เราปลูกอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
เราได้ผลผลิตที่เยอะขึ้น
ใช่
แล้วนอกจากนี้พอเราส่งออกแบบสดไปแล้ว
ครับ
เรายังแปรรูปได้อีก
อ่าใช่ครับครบวงจร
นะคะฟัง ฟังดูแล้ว ใช่ค่ะ
นะคอยติดตามความคืบหน้ากันต่อไปถ้าหากว่าเรามีความคืบหน้าเราจะไม่พลาดกับการนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาเสนอพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวเกษตรกร
ค่ะ